ฮัลโหล ฮัลโหล แต่ก็มาเกะจากบูก็แต่ก็หายปวดหัวแล้วคอยถ่ายอยู่เงื่อนเด้อ พร้อมละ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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายเลย <laughs> นะครับวิถีมะลายยายอยากวันนี้จะพาไปหาอาหารชั้นสูง ยิ่งสูงยิ่งหนาวเขาบอกว่างั้น บอกเลยดูครับ
ยิ่งสูงยิ่งเสียว
ยาแก้เสียวครับ วันนี้ของเสียวครับของอันตรายไปกินจะพาไปกินของอันตราย วิถีชีวิตแบบมะลายยายอยากบอกเลยนะเสี่ยงหลังอาย
สวัสดีครับผมป่าโต้งสุรินทร์ครับ
นะครับเสี่ยงหลังอาย แบบต้องสุรินทร์นะครับ
วันนี้ผมจะพาไป เอารังต่อนะครับ วันนี้เรา อุดไม่ได้ครับ เพราะว่า
ยังไง
รูทางเข้าทางออกมันมีอยู่สามทางครับ แล้วก็อยู่บนต้นไม้เราเลย อุดไม่ได้ครับหรือว่าอนุรักษ์ไว้
อืม
ต่อไม่ได้
<laughs>
เราก็เลยต้องเผาครับวันนี้
เผาอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
คือวิธีการหาต่อเนี่ยครับมันก็จะมีวิธีการ อุดรูเนาะ นะครับอุดรูแล้วก็สองคือเผา ถ้าถ้ามันรูมันเยอะก็คือต้องเผาไม่งั้นมันจะออกมาต่อย คนหา นะครับ มีต้องใช้มาตรการเผาครับ <laughs> ก็ เป็นวิธีการทำมาหากินแบบบ้านๆครับ เลือกวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับรังที่เราเจอนะครับ มันจะได้
เดี๋ยวเขาตามไปกันวะ
เดี๋ยวตามไป
ครับ
ไปสัตว์ดิ ไปแล้วครับ เรามาดูวิธีการหาต่อครับวิธีชีวิตแบบ ผู้บ่าวไทยบ้าน นะครับ ถ้าเราไม่ได้ต่อนะครับวันนี้เราเอาหมาตัวนี้ที่มันเห่าเราอยู่เนี่ย นะ
ยาวได้ได้ มีตลอดฟังอย่างนี้เออยังมันแดกฟังอยู่
ใส่
นี่มัน
มาแล้วครับ ห้างแรกห้างแรกพี่น้องห้างแรก
โอ้ อู้สำนีลูกกำลังงามเลยนี่
บัวหน่อยได้นี่ครับว่าห้างหน่อย ดูครับ นี่คือรังต่อ
ตั้งเขา มันจะออกตกเท้ามาเดี๋ยวมองมอง
เขาเอินต่อยังแบบสี่ตัว
ต้องหมกไอ้ต้องหัวเสือเลยครับ
ต่อหัวเสือหัวเสือนะ
ตัวนั้นลายงามเลย
เห็นไหม
เราต่างรู้กันดีว่าต่อนี่เป็น
ก็ยังมันสิอยู่หมองเต็มหมองเพราะว่า
สัตว์ที่อันตรายนะครับ
มันบินมามันจะออมโคกขาไหม
แต่สำหรับทีมงานนี้ดูครับ
มัดปืนก็ได้
ความอันตรายไม่มีอยู่ในหัวเขาครับ ดูการแต่งตัวก็รู้
อันนี้วะนี่เอากล่องวะนี่
เดี๋ยวดิดิดิเอา นี่ อ๋อติดติดนะ
เอาวะ เดี๋ยวไปไก่แล้วมันเป็นไม้กล่อง
บ่ไม่ดอก
อยู่ข้างล่างข้างล่างมันนี่
<laughs> จุดข้างล่างกันไหมเดี๋ยวจุดข้างบนจุดข้างล่าง เออลืมจากข้างล่าง
ต้องข้างต้องข้าง
เอาละครับ
ไม่
กูต้องลบบนนี่ นี่ครับ ทีมงาน
ตัวไปไทยผม
อ๋อต้นลำไยนี่เขาตัดบ่ตะกี้ต้นบักใหญ่ดินี่
จะกี่เป็นไงตัวนี้
เอาเบิดแล้ว มันสิใหม่ยังเสร็จบ่ ทีมงานก็ลุ้นครับ
สืบพันธุ์มากับสโลปแล้ว
โอ้สุกพอดีแล้วเฮาบ่ต้องกลัวเรากินได้เลย
กลัวอยู่ที่เขามันมันกับไม้แต่ข้างนอกเลย
บ่ ห้างนี้สิได้หลายปานใดกะว่าเนี่ย
ได้ ได้ยูโรนึง
ประมาณหนึ่งกิโล เอ้า แล้วล่ะบ่
ไม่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 
ดับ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  ดับดับดับ เคลียร์เคลียร์มาทางพี่
มีหลอดวะ หลอดอยู่แต่ติดอยู่ขึ้นห้อง
ถึงใบใหม่โจ๊กเคลียร์มาก่อน เอามาเต็นระบำจำให้มันดับ หลังที่เราเผาแล้วนะครับ ก็จะ
เอาเลยเหรอตั้น
ไม่แดงโล่แบบนี้ มันได้กับบอมาน้ำเนาะ
โอ้ เรียกว่านี่ ฮะ
เอาเลยกินเลยนะกิน
ไปเลย อู้หู
กินเลยกินเลย
เดี๋ยว
มันสิบ่เหี่ยวเบิดบ่
บ่บ่บ่
อันนี้คือบ่มีแม่มันหรอมันบ่
มีแม่ที่มันสลบที่มันบ่ตายก็มี
โอ้ย
เดินล่างดัง
เฮียสิได้ของ
ฮะ
สุดยอดเลย
บอกเลยครับ เซียนหลังต้องลองครับแน่จริงเซียนหลังไปหากินนะครับ ฝากถึงเซียนหลังมะลายยายอยากนะครับ <laughs> ลงตะไฮลงตะหน้าลองกินโคกหากินต่อเบิ้งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสียนลังไปหาแต่ใส่เบ็ด
หาแต่ใส่เบ็ดบ่
หาแต่ใส่ปลาไหล
ใส่ปลาไหล สู่ปลาไปสั่น เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆนิดนึงครับ
อู้หลายอยู่
ไอ้ดังแหลกดังแหลกมันบ่เต็ม
ดังสองนั้น
แต่มันสิเต็มดังสองดังสาม
อ๋อนี่
เต็มเอียดเลยล่ะ
กูซาใส่สูตรไปยัง <laughs> ทำสุดนี้
เสียบแบบมาตรฐานเนาะ
บ่บ่ถ้าเอาบันไดขึ้นมาอุดมันก็อุดบ่ได้ดอกเพราะว่าถ้าเราไปเขย่าไอ้ถ้าเราไปถือข้างมันปุ๊บมันสิตื่นเลย
บ่ได้หู
อ่า
เพราะว่าใบใหม่มันบังไงบังแปลวมัน
เอาวินเอาเอางานใหญ่ลงเลยวิน
เดือยจับจับหางมันเด้อมาวินจับหางมันนำ
เนี่ยครับ
บ่จับไปได้ดอกจ้า
จับงา
มันบ่มันบ่แต่มันเดินงานนั้น
อันนี้เราไม่สามารถอุดรูมันได้ครับเราต้องเผาเอา
ปล่อยให้มันตกเลยนะ
โอ้ยมันเดินงานนั้นเลยเดี๋ยวข่อยจับตัวมัน งานมันหน่อยดิ
มามาวินจับงาเดี๋ยวบ่นะ
ได้
ไหนเราคนเลื่อย
เดือยถือข้างบ่
เดี๋ยวอยู่มันตรง
ทีมงานมืออาชีพครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอย่าให้ตกเด้อ ไปครับไม่ต้อง
มา เดี๋ยวอีกอีกงาน
ให้ผู้เดียวบ่
ไปเลยไปไปเลยไปเลยไปเลย
เออสวย สวยครับ อู้ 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 โอ
บ่เป็นหยัง
้
ตกวะลูกมันตกวะ
ย
บ่บ่บ่
บ่ตกบ่ตกบ่ตก
ตกหน่อยนึง
สองสามตัว บ่เป็นหยังบ่ได้ตก
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเอาเก็บเอาอู้ดุดอยู่
เต็มด่าง
เก็บแน่เก็บแน่
อู้อู้อู้
ใส่มีมีถุงหูหิวใส่บ่ฟัน ไปไล่มันออก เอาแต่ดาก
ใส่
เดี๋ยวเจ้าเก็บเอาแต่ลูกมันแหมเจ้าสิเก็บเอาหยังเป็น
นี่ครับ
นี่เก็บเอาแต่ลูกมันสิ
บ่มันอยู่ในห้างมัน อยู่ในห้าง
ต่อเสือต่อหัวเสือนะครับ
ไปเนี่ยเด้อ เจ้าระวังมัน ถิ่มมือเจ้าเด้
มันจะมีไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เหล็กในอยู่ตรงตูดมันเนี่ย น้องๆเขาบอกว่ากินได้เหมือนกัน
กะที่มันไปหาอาหารเฮือนเจ้าไหม
บานกินด้วยกูอย่ามันติดต่อตะปากกู มันต้องเด็ดดากมันออกบ่ไปกิน
แม่นครับ
นี่บัวมันบินบินบินปุ๊บมันขึ้นจากหามนขึ้น
อ๋อ เออ เอาเอาเอาเห็ดเดือมือซูกูจะกินน้ำ
มันจ้ามันดิแห้ง
<laughs> โอ้เสียดายของครับเสียดายเสียดาย
ตกแห้งบ่เป็นหยัง
นี่ครับ
บ่มีบ่มีบ่มีลาวเลย
ของหายากครับ
บ่ตก
ของหายากหากินยากอันตรายนะ
ผมเป็นหัว
อยู่ไกลบ้านเอาไว้บ่ได้ครับ
หนึ่งปีหากินได้ครั้งเดียวครับ
เนียน
ไม่ได้หากินตลอดปีถ้าไม่ได้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ก็หากินตลอดปีไม่ได้ครับ
อืม
โบแพ้ใหม่มันนะ จั่วใหม่แน่วะ
นี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งรัง เราจะไปรังต่อไปนี่มีกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสาม
สาม บอล
อันนี้เด้สี่
สี่สัน
สี่กับหากับบ้านนี้หน่อย
เออมันใหญ่ก็เอาไว้ก่อนแต่มันบ่เห็ดแต่มันบ่ตอดบ่ได้ก็เอาไว้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะเผากินพอเลย <laughs> กินแล้ววะนี่
มันได้เด้บ่เนี่ย
โอ
ซิมซิมซื้อค้รับ
นัวครับ อันนี้ได้กินได้เป็นบ่นี่
ได้ครับ
ผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับด้วยนานได้กินทีเนี่ย ดูครับ มันจะดิ้นอยู่
เต็มเลยเนาะ
แน่นแน่นนั่งแน่นแน่
ของแสบครับพี่น้อง อืม
ใหญ่กว่าตัวนี้อีก ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่
มัน
เมื่อไหร่ อืม
เออ
แนวมึงคือมันไหนหมด
ไปครับไปห้างต่อไป
ห้าห้าห้าได้
ใส่ล่ะ
นี่ตัวนี้
และเขาว่าเอาเขาเอาคุย
บอกให้เขาคุยกัน
บอกเลยว่า
บอกเขาบอกว่าเอามาบอกว่า
มาถึงหลังที่สองครับอยู่ในต้นต้นนี้บ่อต้นยังนี่
ไม่ได้อย่างเงี้ย
มะขามเทศ
ไผที่ขึ้นน้ำร้ายป่ะนี่ ขอเจ้าของบ้านครับเอาควายออกก่อนจะเอาต่อว่างั้น เดี๋ยวควาย ตะเพิด ครับซูมเข้าไปก่อนครับซูมครับต่อหัวเสือ หลังที่สองครับ อ่าเจ้าของบ้านมาเอาย้ายควายออกให้แล้วครับเดี๋ยวควาย ตกใจ ไปแล้ว
ชิมนี้ได้มันเป็นยังไง
อย่าเพิ่งวิ่งตะควายนะเดี๋ยวควายวิ่งกันพรุ่งนี้
จุดล่างจุดล่างโจ จุดล่างมัน
จุดลามมาถึงลามตรงนี้
นี่นี่นี่
<laughs> ลางสู้ทำนี้มันจะได้ไหมจากล่างบน โอ้ย
เต็มตีนเลย สองโจเขา
เหยียบผีกล้วย ไปแล้ว เฮ้ยลมพัดไปทางอื่นอื่นนั่น เรื่องครับ เอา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 
จับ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 ตัวนี่
เครื่องสิเบิดแล้วเครื่องสิเบิดแล้ว อูลมมาครับลมแรงครับ เออ เฮ้ยเพือกสิเบิดแล้วเฮ้ยโอ้ยเพือกไม่โจ <laughs> เบิดจอย เฮ้ย โอ้ย ดับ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 ก่อน ทางนี้บอบสบเลยครับ ดับเฟืองก็ดับไฟก่อน เหยียบขี้ข้วยครับโอ้ย เตรียมฟางใหม่ครับ
มากลาง เร็วๆฝนตกอ่ะ
ฝนมาฝนมาแล้วเลย ลมแห้งป่ะนี่ลองเบิ้ง เสร็จแน่ครับรอบนี้ เอื้อน แนมใกล้ๆว่าแต่พีโพกมือได้เนี่ย ไม่ขึ้นอีกแล้ว เออนั่นรอบนี้บ่เหลือ สุกกินได้เลยนี่ มันจะได้ สวยหรู เอ้าขึ้นมาทางไหนพระจะขึ้น อันนั้นคือไปยัง
น้ำมัน
อ๋อ มีการเผื่อแม่มันเกาะอยู่ข้างๆตามกิ่งไม้ครับจะไปโดนต่อย รอบนี้เขาจะขึ้นมาแต่ไหน <laughs>
แมง
อุ้ยตัวตีตัวตี อู้หุ่นพิมพ์ลงกันหน้าหุ่น
นี่
เพื่อน เรียบร้อยครับ เอาขึ้น อันนี้ต้นมะขามเทศนะครับ ใครเคยกินมะขามเทศจะรู้ได้ว่าต้นมันมีหนามตามกิ่ง
ทางทางทางหัววินที่มีน้ำ
นะครับ ดู เนี่ยครับมันจะมีหนามเนี่ย
ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย
แต่คนขึ้นไปเอาดูครับ
เดี๋ยวเราคนยืนใหม่ให้คนยืนใหม่ให้
ใส่ พูน โอ้ใส่เสือวะสัน <laughs> มึงก็ขักพูดเว้ย
วินวิน
โอ้ครับสวมแล้วปึ๊บ
วินบอดบอด
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด ลมก็แห้งครับปึ๊บ วิว เกือบตกใส่หัว ดูทีมงานครับโอ้ สวม อ่านสวยรู้
เดี๋ยว ปูดตรงเลยวิน
เดียวบ่ ดูครับอืม บ่มีน้ำมันบ่ ทีมงานก็นั่งดูครับอืมลุ้นอย่างเดียวไอกระสอบเลย <laughs>
พูดพูดเลยเออแล้ว
โอ้ วัดแต่สิลน
วินเอาแท่งใช่ไหมนี่ เอาหลวดฟันเลย ไปเลย
มาก็น้ำรุดปุ๊
ไอ้เงี้ยงเงี้ยงทางเรือมัน
มาแล้วครับ อาหารชั้นสูง สุดอันตราย
น้ำก็มีดิ
น้ำก็มี ลุ้นครับหลังนี้เป็นยังไง
หลายอยู่
ว้าว
ไหนอยู่
อืม
สวยสวย
ถ้าเอาหลังถ้าเอาหลังจากนี้ ลูกบ่ค่อยมีหรอก ลูกหมดแล้ว
ไปสองรังครับวันนี้
ปั๊บปั๊บปั๊บ ไป
สองรังเน้นๆ
ฝนฝนจะตกแล้ว สามดังคือเก่า
สีสี
สี่บ่
มือได้
ก็มันเอากี่คู่ไหน สี่ ไปเห็ด สาม ตั้งแต่สี่มันเป็นดัง
ไป ถือไปเลยวะ ถือสับไปเลย อีหยังนะคุณ ตกตอนลงสุดท้ายบ่ใต้ตอนจบ โอ้ไป
ดูลงมาก็เรียบร้อยแล้วนี้
โอเคครับ วิธีมะลายยายอยากแบบผู้เบาไทยบ้านบุอะไรครับพามาหาต่อ ถ้าบ่มันก็อยู่ไกลบ้านครับ มันเป็นอันตราย
มันอันตรายน้ำเฮือนเขา
นี่มันเป็นหลังบ้านสองหลังนี่อยู่หลังบ้านเลยนะครับ นี่ไงอันตรายครับต้องเอาออก เกิดไป ปิดเรียกว่าอะไรตามที่เราได้ดูข่าวนะครับมันไป ออกจากรังมาไปกัดไปต่อยลูกหลานคนเฒ่าคนแก่เสียชีวิตก็หลายรายแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมาจัดการก่อนที่มันจะไปทำร้ายใครเราทำร้ายมันก่อน
รังรังที่สองนี้ทำร้ายคนแล้วนะครับ
นะครับ ไปหลังจากนี้เราจะไปทำอะไรกินกันแล้วไปดูกัน มาครับ มาหอดบานแล้ว โอ้ยไผสีรังสรรค์เมนูมาซะเนี่ย
โอ้ยโอ้สาม
ฮะ
สองรังครับวันนี้
สองหังครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามช่องของพวกเรา
แล้ว
กัน
ส่งน้อย
ก็อย่าลืมติดตามนะครับ RiwRiw Channel นะครับสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ดูดูกันไปครับ วันนี้พามาหา หากินหาอยู่หากินครับแบบวิธี ชาวบ้าน
ชิมดู
นี่ ดูครับ
อืม
ซีมก่อนครับว่าสัน นี่นี่
ตาลอย
<laughs> นี่นอนดีว่ะ
เนี่ยกินเมโตเสือ
เละ
ปากโป้ด้วยมึง
เอา เรามาดูขั้นตอนการเอา เขาเรียกว่าอะไรตัวอ่อนต่อออกจากรังเนาะจากด่าง จากรังของมัน
เก็บอันนี้
เจ๊โต
อ่ะ
นี่เลย
นี่บ่เรียบร้อยเทเลยเฮา
ไอโจลงมาวะเก็บตัว แกมันหน่อย
แวบเทฟังเด้เทฟังนี่
ตรงนี้
โอ้ โอ้ นี่เบิดโอ้ย
มาเลยมาเลยเคาะเบาๆเคาะเบาๆนิดเดียวออกครับเออ
เบาๆครับ นี่
เดี๋ยวตัวนี้มันจะตายนี่
ยำเลยโจ้ต้องย่าน
เร็ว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 
ยัง
โอ้ยก็ตัดดากแล้วตัดดาวเลย้
โอ ตายกู
สมองที่มันมาตอดคอยมัน
โอ้
มันโย เอาเอาไปวะ เดี๋ยวจะดูนะ
อันนี้คือยัง
อันนี้
เรียบร้อยพี่บัน
อันนี้คืนจะได้ก่อน
แม่ต่อแม่ต่อ
แม่ดอ
เอาไปยังมันเอาไปทิม
เอาไปคั่วครับ
ครัวครับ เอาไปคั่วคั่ว
เอาไปคั่วอีก
โอ้โห
คั่วกรอบราดซอสพริกไทยครับ
นี่ มันละอยากหาต่อครับมื้อนี้ นี่
ไอ้บังไฟเสียงลังหน่อย
เอฟ เอฟ ซี เซียนหลังครับ
ตาน
อืม
ตานถอดยอด เออทีมงานตานถอดยอด
เฮ้ยแต่ของทานขึ้นดีเลยเว้ย
งานตานถอดยอดนะครับเนี่ย
ขึ้นอยู่แต่ของผู้อื่นขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้
นี่ครับ ต่อที่เราไปหามาสองรังเมื่อกี้ นะครับ ประมาณจากกิโลเนี่ย
มันสองโลเศษๆครับ
สองโลเศษกิโลจากบาท
กิโลละ พันห้า
พันห้า จริงๆนะครับไม่ใช่ของถูกครับต่อเนี่ยลองไป search ดูได้ครับ แพงมากขั้นตอนต่อไปเราจะไปลวกนะครับ
ใส่เลย
ลวกให้
ตัดเปลือกรังมันออก
นะครับเด้อเนี่ย
มันสะอาดนะครับ ล้างฝุ่นล้างอะไรไปด้วย
ยีเกียงยังคอยเถอะ
ที่แห้งมันยังมันแตก
ว่ามันเหลือบ่ซื้อแล้วนะ
เล่ลุน
หลังจากโดนสองซาไปหลายโบกครับเริ่ม เริ่มบ่ซื้อครับเริ่มบ่ นี่ครับ
เที่ยงเลย
เริ่มไม่เริ่มไม่เที่ยงเริ่มไม่ซื้อคนละนะ ดูครับ
แนวขันกะทินะ
มีเหรอ
เออเอามาวะ
อันนี้กล้องกะทิบ่
เออนั่นแหละแนว
มีเหรอ
เออเอามา
เออไป
มันสิมันน้ำมันจะไม่ได้ออกหลายนะ เอาไว้มันเดือด
ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ล้างน้ำแต่แรก เขามาเทใส่เลยเพราะว่าไอ้ตัวอ่อนไม่อูน้ำหอน พอได้อยู่ ว้าวเนี่ยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยครับ ถ้าเราไปแตะโดนแล้วมันจะแตกแตกแล้วมันจะเป็น เป็นวุ้นๆเนาะ เนี่ยครับถ้ามันแตกแล้วมันจะเหลือแค่นี้มันจะไม่ได้กินเลยนี่ นี่คือตัวที่มันแตกแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมเอาเหล้ามา
เขาก็เลย เขาก็เลยไม่ล้างน้ำก่อนผมก็เลยเพิ่งรู้นี่แหละอ๋อก็สงสัยอยู่ทำไมไม่ล้างก่อนวะ พวกนี้ อ๋อนี่ครับถ้าล้างแล้วมันแตก ต้องแบบระมัดระวังมากที่สุดครับ
ยังไง
ต้องค่อยๆทำครับพิธีพิธันหน่อย ดูบรรยากาศครับ อยู่บ้านน้องบ้านน้าครับ บ้านพี่ ที่บ้านขายส้มตำครับดูครับเจลินส้มตำซิ่ง สั่งได้ครับแต่มารับเอง <laughs> ไม่ส่ง <laughs> สั่งได้แต่มารับเอง ไปแล้วครับนุ่น ไปแล้ว <laughs> ขอตกแล้วครับ <laughs> ดูครับ ไม่รอดครับไม่รอดครับวันนี้ <laughs> นี่ครับตัวเรา
ตัวนี้เราจะเอาไปทำลาบนะครับ ตัวที่เหลือเราจะ
คั่วแห้ง
คั่วแห้ง
โอเคไป เรามาเห็นลาบครับทีนี้
ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วไปแล้ว
ใส่ข้าวคั่วไปแล้วครับยังต่อ
ได้ใส่พริกป่นไปประมาณ
เออช้อนช้อนหนึ่ง
เรากะไม่ได้นะไม่รู้ว่าคนกินเผ็ดหรือคนกินไม่เผ็ดนะครับหนึ่งช้อน
ไปใช้ ซ้อนครึ่ง ใส่ไปซ้อนครึ่ง ซ้อนครึ่ง
สอง
เอ
สองซ้อนเลย้
ช้อน
ย
สามซ้อนเลย
เอาสามพอครับอ่า ผงนัวนะครับผงนัว
ข้าวคั่วอ๋อผงนัว
ผงนัว
ต่อมาน้ำปลาครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มแห้ง
มะนาวครับ เอา
ผมเอาสอนมาขวดดีกว่ามั้งผม เราใส่ตามอารมณ์ของเราเลย
อืม
เราชอบยังไง
นี่
แซ่บนัว
โอ้เห็นเฮียจะดิ
นัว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 
อืม
หอมหอมเลย หอมเลยหอมเลย
บ่ให้เรือครับเฮียก็เก็บกิน เราจะชิมก่อนที่จะ
ไม่ปรุงเครื่องนะครับ
เอ๊ะไม่ใช่
ก่อนที่เราจะเดี๋ยวยังยังไม่ยังไม่ใส่หอมนะชิมก่อนชิมคำใหญ่ครับ นี่คือการชิมนะ นี่คือการชิมนะท่านผู้ชม อืม
ใส่ข้าวคั่วไปอย่างไรไม่ได้กินข้าวคั่วเลยอะ
นัว นัวครับ
นัวอยู่มะนาวอีก
มะนาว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 
อยู่มะนาวอีก ใครที่เห็นต่อนะครับ อย่ากินต่ออย่าถ้าไม่มีความสามารถไม่มีความชำนาญอย่าทำนะครับอย่าหาทำ
จะไม่
อันนี้คือทีมงานเรามี กำจัดมาแล้วหลายหลายรังนะครับ กินปีนี้กินไปจะห้างแล้วนี่
ที่นี่สาม
เกือบสิบกว่ารังแล้ว
สิบกว่ารังแล้วครับดูครับ
ปีกายปีกายหลายหังแล้ว
น่าจะ จะเหยียบยี่สิบรังแล้ว
ก่อน ปีปีก่อนหลายลัง
คิดดูครับท่านผู้ชมกิโลละพันรังละ รังละกิโลยี่สิบรังคูณเข้าไปครับ เป็นเงินเท่าไหร่ที่น้องก็หากินนี่
ผมว่าผมว่าเท่านี้น่าจะผมตีตีราคาได้เลย จานละพัน
นี่
ราคานี้นะครับที่ผมทำเนี่ยตอนนี้จานละพัน
หนึ่งพันครับขายครับ สั่งได้เลย
แต่ผมไม่ขายหรอกครับผมกินดีกว่า
เรามากินโชว์เซียนหลังดีกว่าครับไป
มาข้าวขวบ
สูตรบาวโต้งพ่อหนุ่มสุรินทร์ครับ โอเคครับสุกแล้วได้ที่แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ นี่ เฮ้ยของแพงครับ
เป็นพันคนนี้ครับนี่ครับ
เด้อพี่น้องเอ้ย
ของคัก
ของอันตราย <laughs> ของหายาก แต่ว่าถ้าบ้านผมนี่ ของกินเลนครับ <laughs> สังของกินเลนน้องเราเนาะ ครับ กิโลละเป็นพันครับเอามากินเล่นๆครับวันนี้
เขาก็ซื้อเขาบอกขายครับ
อยู่กับขาย
เขาซื้อเขาบอกขาย
เดี๋ยวไว้ข้างหน้า ชาวอีสานนะครับอาหารชั้นเลิศก็คือต่อนะครับหายากมาก นะครับ นะ บางรังก็อยู่สูงเสียดปลายไม้นะครับบางรังก็อยู่ต่ำอันนี้ก็อยู่ต่ำหน่อยหาง่ายนะครับนี่เป็นตัวลาบนะครับ
ลาบ
ลาบต่อนะครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูคำหนึ่งครับมา เบิ่งเด้อ
ครับผมเลยกัน
ดูดีๆนะครับดูดีดูชัดๆ
ซู
อร่อย
อร่อยครับยอด นี่ก็เป็นวิถีชีวิตแบบมลายอยากของคนอีสานบ้านเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ใครอยากกินต่อแบบนี้ ติดต่อจานโต้งครับ
ต่อได้ครับถ้าถ้าเราเจอรังถ้าติดต่อเรามาเจอรังปุ๊บ เรา จะบอกคุณว่าวันนี้เราจะไปเอารัง เราจะมาทำให้คุณกิน
โอเค
ฟรีๆครับ
อืม
ไม่เสียตังค์
ไม่มีผิดแล้วครับผม
ว่าแจกไปเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม
บ่าวโต้งพ่อหนุ่มศิรินนะครับ
ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อย
ฝากเอาไปเรียกโจ้ไปนั่นเลย
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ RiwRiw Channel แล้วก็บ่าวโต้งนะครับ มีคลิปอะไรดีๆก็จะพามาดูแบบนี้แหละครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้ายไปด้วยคำนี้ครับคำใหญ่
ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับผม
อร่อยเนาะอร่อยอร่อยเนาะอร่อยเนาะ
ๆอร่อย
อร่อย
ยูฮู